คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์กะจะพาพี่พาน้อง FC ของเก่ามาเชียร์ มาตามต่อครับแนวทางเลขของพ่อนครนายกเด้อครับผม ครับก็มี พี่น้อง FC หลายท่านก็ขอมาเนาะพี่น้องเนาะครับผม หลังจากที่ น้ำเชียร์ พารวยเนาะพี่น้องเนาะได้ปล่อยเลข หรือว่าลงเลขของพ่อนครนายก เป็นเลข 3 ตัวโต๊ดครับผมแล้วก็2ตัวชุดเต็มเนาะพี่น้องเนาะครับ ได้รับชมรับฟังกันแล้ว ในคลิป รู้สึกว่าจะลงไป วันก่อนนี้นะครับผม สำหรับเลขของพ่อนครนายกชุดเต็ม คลิปนี้ก็จะเป็น เลขบนคู่โต๊ดนะพี่น้องเนาะคู่โต๊ดหรือว่าคู่ทางครับผม กับหลักร้อยคู่ขี้เดินดีมาต่อเนื่องแล้วครับผมครับ เก่ามาเชียร์ก็จะลงให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังกันเพราะว่า พี่น้อง FC ขอมาหลายอยู่ครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นเลข10 กว่าหางเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าพี่น้อง FC ก็ ขอมาแอดมินก็มาเชียร์ก็จะลงให้ เพราะว่ามี หลายท่านหรือว่าพี่น้อง FC หรือเซียนเพิ่นก็สามารถที่จะ ตัดเลขออกได้เนาะพี่น้องเนาะครับผมไปเป็นแนวทางเมืองเด้อครับผมสำหรับ เลข คู่โต๊ดคู่ทางของพ่อนครนายกครับ ก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขของพ่อ แอดมินก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อนครนายกเด้อครับผมที่ เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์นำเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม ครับ ก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ นำเชียร์และก็นำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง เลขชุด3 ตัวโต๊ด2ตัว ชุดเต็มของพ่อ นำเชียร์ได้ลงไปใน ช่อง นำเชียร์พารวยเด้อครับผมครับ คลิปนี้จะเป็นเลขบน คู่โต๊ดนะพี่น้องเนาะกับเลขหลักร้อย ของพ่อครับพิจารณาเบิ่งเอาครับผม มื้อนี้แอดมินก็มาเชียร์กับน้ำเชียร์กะ เดินทางมาอยุธยาครับผม ครับ มาถ่ายทำนอกสถานที่ เพราะว่าน้ำเชียร์ฝันเกี่ยวกับช้างเนาะพี่น้องเนาะก็เลยอยากจะ นำเสนอเรื่องเล่าความฝันพร้อมครับผม ครับ เอาพี่น้องก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของพ่อนครนายกกะ ไปเบิ่งภาพประทับใจที่ แอดมินเก่ามาเชียร์ได้ ถ่ายไว้ทันพอดีครับผม ครับเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับเป็นภาพที่ เก่ามาเชียร์กับหัวก็เคยเห็นครับผม ครับ เอา พักมา ชมเบิงความสวยงามความน่ารักของช้างกันก่อนเด้อครับผมก่อนสิเบิงตัวเลขของพ่อนครนายกเนาะพี่น้องเนาะครับผม โอ้งามงาม ครับ ขอเก็บภาพบรรยากาศ แบบนี้ไว้ในคลิปนี้ก่อนเด้อครับผม ครับ เอาครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวเอมินก็มาเชียร์สิอ่านให้ฟังเด้อครับผมเลขของ พ่อนครนายกเลขบนคู่โต๊ดเนาะพี่น้องเนาะเลขบนคู่โต๊ดครับผม ครับ ก็จะมี25 26 29 20 35 36 39 30 50 59 60 69ครับผม เป็นเลข12โตเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขหลักร้อยคู่คี่ครับผมคู่ก็จะมี0มี2มี6ครับผม คี่ก็จะมี3มี5มี9ครับผม ครับนี่ก็คือเลขของพ่อนครนายกเด้อครับผม ครับ มื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ กะ ที่ผ่านมาก็จะมีตะอัดอยู่ในห้องครับผม มื้อนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศ ที่พะเนียดของช้างเด้อครับผม ครับ เป็นช้างที่เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงไว้เพื่อ เป็นช้างที่ฝึกครับผมฝึก เป็น พะเนียดของช้างครับผม บางส่วนก็จะมี ไปที่ วงเวียนเนาะครับพี่น้องเนาะวงเวียนที่ บริการนักท่องเที่ยวครับผม ขึ้นชม หลังช้าง ชมวังเก่าครับผม อันนี้เป็นที่พักของช้างเด้อครับผม ครับเอาพิจารณาเบิ่งได้อครับพี่น้อง สำหรับแนวทางเลขของพ่อนครนายกเนาะพี่น้องเนาะตามให้พี่น้อง FC แล้วครับผมเดี๋ยวจะขึ้นตัวเลขให้เด้อครับพี่น้อง ครับ ชัดบ่ครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง สิเป็นเลขคู่โต๊ดคู่ทางเนาะพี่น้องเนาะ ที่น้ำเชี่ยตามพอแรกๆเลยครับผมจะเป็นเลข2ตัวบน เป็นคู่โต๊ดเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเชี่ยตามใหม่ๆ 2-3 งวดติดเป็นเลข2ตัวบนครับผมเขามาต่อเนื่องครับผม ระยะหลังนี่ก็เป็นคู่โต๊ดคือยังพอว่าครับแต่ว่าหลักร้อยก็เดินดีเด้อครับพี่น้อง ลองพิจารณาเบิ่งครับผม เลขหลักร้อยคู่เลขหลักร้อยคีครับผม ครับแคปหน้าจอไว้เนาะพี่น้องเนาะครับ สำหรับงวดนี้ก็ ขอให้พี่น้อง FC สุผู้สุคนก็ ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผมนี่ก็คือแนวทางเลขพ่อนครนายกที่พี่น้อง FC ขอมาครับผมจัดให้เลยครับผม เลข12หางครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่หรือว่าหยุดวิดีโอไว้แล้วก็จดเอาครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็มาเปลี่ยนบรรยากาศ สร้างหน่อยนะพี่น้องเนาะเบิ่ง ให้พี่น้อง FC ได้ เพิ่น ไปกับน้องช้างครับผม ครับ ภาพสวยๆงามๆครับผมภาพน่ารักของน้องช้าง ครับ ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ น้ำเชียร์แล้วก็น้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ครับ นำแนวทางของพ่อนครนายกไปพิจารณาเบิ่งได้อครับผม เป็นเลขคู่โต๊ดคู่ทางหรือว่าเลข2ตัวเนาะพี่น้องเนาะบนครับ ท้ายคลิปนี้แอดมินก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยลงเงินไปนำกันงวดวันที่ 16 กันยายน 65 สุผู้สุคนเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ